สวัสดีครับจับช่องช่างคอมมือหนึ่งนะครับก็ช่างคอมหนึ่งมือนะครับ ครับก็วันนี้มาแนะนำนะครับสาระดีๆผมว่าทุกท่านนะครับคงจะได้เจอปัญหาของเรื่องเสียงออกเบานะครับในเบื้องต้นก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับการปรับเสียงนะครับการปรับเสียงที่ซาวก่อนนะครับ คือถ้าปกติก็เราเคยใช้เสียงมันดังดีอยู่นะครับดังดีอยู่แล้วอยู่ๆ มันหายนะครับมันหายนะครับในเบื้องต้นก็อยากให้ลูกค้าไปดูที่จุดง่ายๆเลยก่อนนะครับก็คืออย่างผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเร่งแตะเสียงนะครับ นี่นะครับเร่งเสียงจุดนี้1จุดนะครับแล้วก็อีกจุดนี้2จุดนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่สมาชิกก็จะเร่งอยู่แค่2จุดนี้นะครับ เนี่ยมัน ถ้าได้ฟังนะมันดังออกลำโพงก็ดังดีนะแต่เวลาทำไมเสียงมันออกตรงนี้ไม่ดีนะครับเจอกันใช่ไหมครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาปรับแต่งง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเข้าอะไรเยอะยุ่งยากนะครับเราไปคลิกขวานะครับที่ตัวรูปลำโพงก่อนเลยนะครับ ที่ตัวรูปลำโพงอันนี้เสียงคือเร่งสุดแล้วก็ได้แค่นี้นะ
มันก็เลยรัน Windows ไม่ได้นะครับ
นี่โอเค
นะครับเดี๋ยวเราลองไปปรับแต่งดูกันนะครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสียงว่าถ้าเราป
โอเคเรามาเริ่ม
รับที่ซาวนะครับมันจะไอ้นั่น
ตามขั้นตอนกันดูนะครับ
ดังดีไหมนะครับโอเคเราก็จะมาคลิกขวาที่รูปซาวนี้นะครับ
กับลูกค้าที่ ข้อความแบบนี้นะครับ
รูปซาวตรงนี้
มีไฟตกไฟดับนะครับ
นะครับคลิกขวาแล้วก็มาที่ Open Volume Mixer ใช่ไหมครับ
ก็ Windows หายเลยนะครับบางท่านนะครับอย่างที่ลูกค้าบอกนะครับบางทีก็ไปลง Windows มาหลายๆครั้ง
Open Volume Mix นะครับนี่เลยนะครับมันจะมีฟังก์ชันตรงนี้
ก็ยังเปิด อันนี้เลยช่างเกิด คิดไว้นะครับเผื่อท่านใดเป็นนะครับก็จะส่ง
นะครับฟังก์ชันตรงนี้นะครับท
นะครับลิงก์ไว้ให้แก้ไข
ี่ไปเบานะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ใช้
อันดับแรกก็ restart เครื่องนะครับ
Firefox นะครับ Firefox ตรงนี้มันก็เบาอยู่นะครับ
จันก็ได้
แต่ถ้าใครไม่เห็นเราอย่างเราใช้โคมอยู่เนาะเราต้องไปเร่งที่โคม
โทน
นะครับเราต้องกดนี่ครับที่ลูกศรนี้เลยนะครับกดที่ลูกศรนี้นะครับมันจะเลื่อนไปหา
ก็จะ restart นะครับ KB ก็เข้า BIOS นะครับไปกด เลยนะครับถ้าเป็น
IE Chrome นะครับนี่เห็นไหม IE Chrome เบามาเยอะเลยนะครับ
กด
เนี่ยพอเราเร่งตรงนี้ขึ้นไปนะครับเร่งตรงนี้ขึ้นไปก็จะดัง
ก็ กันดูนะครับว่ากด
เหมือนเดิมนะครับบางทีมันมาเบาลงนะครับ
จะเข้าหน้า
ซึ
BIOS แบบนี้นะครั่บตัว
งบางทีมันน่าจะเป็นระบบมันอาจจะเบานะครับนี่
นี้คือหน้า BIOS นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ
นะครับเป็นไงฮะหายแล้ว
ก็ไปหา
นะครับ ดังดีเลย
คำที่มีคำว่า
นะครับนี่คือเร่งสุดเลยก็ดังเหมือนเท่าเดิมครับซาวเท่าเดิม
CSM นะครับ CSM นะครับ
แต่ถ้าอยากได้กำลังเสียงที่มากขึ้นก็ต้อง
นี่เลยช่างซูมให้ดูแล้วครับ CSM นี่นะครับตัวนี้เลย
เพิ่มซาวอีกทีหนึ่งนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านประหยัดงบนะครับก็ลองดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า
CSM config อะไรต่อนะครับมานี่นะครับ
ซาวไม่ดังเพราะสาเหตุ
ก็ใช้คีย์บอร์ดนะครับเลื่อนเข้าไป
ตรงนี้หรือเปล่านะครับลองเร่งดูก่อนนะครับนี่ครับอันนี้ผมเบาละ
เดี๋ยวกด enter เข้าไปแล้วก็สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ
โอเคเป็นไงครับง่ายไหมครับ นะครับตอนนี้ก็ตรงนี้ก็เร่งสุด
นะครับ
มันก็ดังขึ้นนะครับดังขึ้น
Legacy
นะครับอ่ะ
Only นะครับ
เดี๋ยวเราลองฟังถ้าเป็น เพลงอะไรก็น่าจะ
มันเป็นไปได้หรอที่จะทำเงินได้ง่ายๆแบบนี้เชิญชวนเพื่อนของคุณมาเข้าร่วมกับ
เห็นไหมดังขึ้นนะครับไม่เปิดเพลงเดี๋ยวมีลิขสิทธิ์โอเค
X10 และรับเงินสูงสุด 35 เหรียญต่อเพื่อนหนึ่งคนเพียงแค่แชร์ลิงก์ของคุณไปบนโซเชียลมีเดียหรือเชิญชวนเพื่อนๆผ่านทางอีเมลมาเริ่มรับ
นะครับ งั้นก็เอาแค่นี้นะครับเนี่ยท่านใดที่มีปัญหาเรื่องซาวไม่ดังนะครับก็ ลองนะครับ ลองปรับแต่งตรงนี้ดูก่อนนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ลองทำดูนะครับติดตรงไหนทักสอบถามช่างชินไว้ได้เลยนะครับวันนี้ช่างชินลาไปก่อนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ